ดีมีความสุขค่ะทุกคน วันนี้สวนน้อง เอ ที เอ็ม พันไม้ก็จะพาทุกคนมาดูเศรษฐีวินสันด่างสิงห์บุรีต้นนี้กันนะจ๊ะ อ่า แม่น้อง เอ ที เอ็ม ก็จะบอกบอกว่า หลังจากที่เราตัดชำมาได้เดือนหนึ่งเนาะ อ่า น้องเขาก็มีรากแล้วค่ะ วิธีสังเกตว่าทำยังไงเศรษฐีวินสันมีรากแล้วเนาะ นั่นก็คือตอนที่เราตัดมาชำนะคะ หลอดนี้นะจ๊ะใบนี้เนาะ ยังไม่ทันได้กางค่ะ ขึ้นเป็นหลอดแบบนี้อยู่เนาะทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเขากางใบแบบนี้มานะคะ นั่นหมายถึงว่ารากเดินดีแล้วค่ะ นี่สวยมากๆเลยทุกคน วิธีสังเกตการที่ว่ารากเดินดีแล้วหรือยังไงเนาะ คือสังเกตดูว่าถ้าหลอดใหม่กลางหรือมีหลอดใหม่โผล่ขึ้นมา นั่นหมายถึงว่ารากรากใต้ดินเขาได้เดินดีแล้วค่ะ และเขาก็สามารถหาอาหารได้ พอเขาหาอาหารได้เขาก็จะกางใบแบบนี้ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่ อันนี้จะเป็นต้นอ่า ต้นแม่ของที่สวนนะคะ เราก็จะตั้งแม่ไว้ค่ะ เพราะว่าการที่จะเลี้ยงได้ลายสวยๆแบบนี้นี่ค่อนข้างยากค่ะ อ่า หนึ่งในสิบเลยเนาะ เพราะว่าดูต้นแม่นะคะ แม่น้อง เอ ที เอ็ม จะพาดูต้นแม่ อันนี้จะเป็นต้นแม่ค่ะ ด่างอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ไม่ไม่เสถียรเหมือนเหมือนลูกค่ะ อันนี้จะเป็นต้นลูกนะคะ อันนี้จะเป็นแม่ค่ะ แต่ก็ด่างทุกใบอยู่นะ ไม่ใช่เขาไม่ด่าง แล้วก็โตเร็วมากๆเลยค่ะ อันนี้จะออกมิ้นมิ้นด้วยนะคะ เนี่ยวินสันต้นนี้น้องจะออกมิ้นมิ้นด้วยค่ะ เราก็ใส่กระถาง กระถางใหญ่เนาะ เวลาที่เราเปลี่ยนดินเปลี่ยนอะไรเราก็จะนำอ่าดินที่เราเหลือจากกระถางเดิมๆเนาะมาใส่ไว้ให้เรื่อยค่ะ เพราะว่าเราเคยเลี้ยงวินสันเขียวเนาะ เปลือกคงเปลือกไข่เปลือกทุเรียนเปลือกมังคุดเปลือก อ่าแก้วมังกรเปลือกอะไรแม่น้อง เอ ที เอ็ม ก็จะนำมาวางไว้ที่หน้ากระถางนะคะ แล้วเขาก็จะสามารถย่อยเป็นปุ๋ยให้กับเศรษฐีวินสันด่างได้อย่างดีเลยค่ะ ตอนนั้นเลี้ยงต้นเขียวต้นใหญ่มากใส่กระถางนี่แหละค่ะ กระถางอ่าประมาณยี่สิบกว่านิ้วเนาะ กระถางอ่างมังกรค่ะ อ่างราชบุรีเนาะ เราก็ใส่น้ำรองตูดถังไปด้วยค่ะ อันนี้แม่น้อง เอ ที เอ็ม ก็ อ่านำอ่างมังกรใส่ดินเก่าเนาะที่เราขุดออกเนาะ เราก็มา วางไว้ใต้กระถางขาว ยี่สิบเอ็ด นิ้วค่ะ อันนี้จะเป็นกระถางรุ่น ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะ เราก็เอามาชำวินสัน โดยใช้ดินค่ะ ใช้ดินถุงนี่แหละค่ะ ชำดินธรรมดาชำเนาะ ไม่ได้อบไม่ได้อะไรเลยนะคะ แต่ว่าเขาก็ สวยมากๆเลยค่ะ แค่นำมาชำที่ดินถุงแล้วก็ใส่อ่าใส่น้ำให้มีความชื้นพอดีเนาะ เขาก็จะออกรากมาแบบนี้เลยค่ะ โอ้สวยมากๆเลยทุกคนดูสิต้นนี้เป็นต้นเทพเลยนะคะเนี่ย เป็นเทพของสวนเลยค่ะ สวยบ้านเราเนาะ ไม่สวยบ้านคนอื่นไม่เป็นไร สวยเราก็พอ เลี้ยงเอาไว้ฟอกอากาศภายในบ้านกันค่ะ อันนี้จะเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ สวยมากๆเลย ช่วงนี้ก็อ่าค่า พี เอ็ม สองจุดห้า แรง เราก็ เอาไว้ฟอกอากาศฟอกฝุ่นเนาะให้อากาศบริสุทธิ์ช่วงเช้าๆค่ะ อย่างน้อยๆก็ได้สูดอากาศบริสุทธิ์ช่วงเช้ากันเนาะอะคลิปนี้ก็แค่นี้ละค่ะทุกคนขอบคุณที่รับชมนะคะ พามาดูหลังจากที่ดูผลลัพธ์ผลงานของเราเนาะว่า หลังจากที่เราชำดินธรรมดาโดยไม่ได้อบน่ะเศรษฐีวินสันด่างเขาก็อ่าออกออกรากได้เดินดีเหมือนกันค่ะ ไปทำตามกันได้นะคะทุกคนขอบคุณที่รับชมค่ะ